กี่ปีแล้วเป็นกี่ปี
2-3 ปีแล้วครับ
สร้างค้างไว้นะครับผม
อย่างเงี้ยครับ รถมันวิ่งได้เลนเดียวอะครับ คือมันเป็นปัญหามา2-3 ปีแล้วครับ
มาขุดทำท่อใช่ไหมพี่ฝังท่อเสร็จปุ๊บทำไม่เสร็จก็เอาอันนี้มากั้นให้แทนอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ก็ถนนนะครับสัญจรได้ทางเดียวแล้วเวลาที่รถ สวนกันเงี้ยครับก็สวน ยากลำบากเนี่ยครับถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อบางทีมอไซค์มาเนี่ยพี่ดูหลุมเหลิมอย่างเงี้ยครับล้มกันมั่งอะไรกันมั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยมาเทให้อย่างเงี้ยครับมันก็เท่ากับฝุ่น ถูกไหมพี่รถเนี่ยขับผ่านตรงนี้ทีเนี่ยบ้านตรงเนี้ยครับ3 วันฝุ่นก็ท่วมบ้านแล้วพี่หายใจฝุ่นกันเข้าไปโห แย่พี่แล้วก็
แล้วเขาว่าจะทำอะไรแล้วก็ทำมานานหรือยัง
ตอนแรกอะเขาว่ามีโครงการว่าจะวางท่อไอ้ท่อน้ำอะใหญ่ๆใช่ไหมพี่แล้วทีนี้ก็ไม่รู้เป็นอีท่าไหนกันอยู่ดีก็ยกเลิกยกกันออกไปแล้วก็มากบไว้อย่างนี้ ตอนแรกก็เป็นฝุ่นแล้วตอนหลังก็มีไอ้นี่มาบังให้แทนให้วิ่งเป็นเลนเดียว
อ่า
อะไรเงี้ยครับพี่
อ๋อตอนแรกมีเอาท่อมาวางแล้วเหรอครับ
ใช่ท่อวางลงไปเสร็จแล้ว
ท่อวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็กบ
เนี่ยท่อวางถึงตรง
อ่า
พอกบเสร็จปุ๊บทำเลนนี้
นี้น่ะ
เสร็จปุ๊บเลนนี้ ไม่ทำต่อไปแล้วอะไรเงี้ยครับพี่
นานหรือยังครับที่เป็นอย่างเงี้ยสภาพ
สองปีได้แล้วครับพี่ที่อยู่
ปี 2 ปีเนี่ย
ใช่
แล้วความเป็นอยู่ยังไงเรา
นานมาก ก็เนี่ยพี่
แล้ว
ก็ลำบากพี่
รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้อยู่ทุกวันนะครับ คือว่าโช้คหรือว่า อะไรเงี้ยอย่างมันจะเป็นพวกหลุมอย่างเงี้ยครับ
คือเราต้องใช้เส้นทางนี้ใช่ไหมพี่
คือว่า ใช่ครับ ทำให้รถพังอะครับ รถพังมากเลยอะครับครับ
แล้วเวลาขับรถมาก็ รถสวนกันเรารถเล็กรถเล็กรถใหญ่เขาก็ไม่ยอม เราก็ต้องแบบเบียดเสียดกันบางทีเกิดปัญหา เฉี่ยวชน
ครับผม
อยากให้เขาเร่งแก้ไขยังไงบ้างพี่
ก็อยากให้ทำให้เสร็จไวๆอะครับเพราะว่าเดือดร้อนมากครับ ครับเพราะแล้วอย่างก็มี ประชาชนใช้เยอะด้วยครับ ครับ
มีไฟมาติดบ้างเวลาแบบกลางค่ำกลางคืนรถวัยรุ่นขับกันมาเร็วๆอะไรมั่งอย่างนี้ไง
ตรงนี้มันมืดเหรอพี่
มัน ใช่มันมืดเกิดอุบัติเหตุ
อาจจะเห็นมันก็มีไฟอยู่มันไม่ติดเหรอ
มันมีแต่แบบ ช่วงอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเห็น
อ๋อ
เนี่ยเขาอย่างเงี้ยมีไฟใช่ใช่ใช่
คือไฟน้อยไป
กลัวอันดับหนึ่งเลยคือกลัวอุบัติเหตุนะครับ
เคยมีอุบัติเหตุด้วยใช่ไหมพี่
มีครับมีอุบัติเหตุมีอยู่
อุบัติเหตุมีบ่อยครับหลบหลุมไงครับ
งั้นเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
ครับ